โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของกลุ่ม J นะครับก่อนที่จะไปรับชมการวิเคราะห์ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับพบกับทีมคิดฉี เอส ซี นะครับทีมดังจากฮ่องกงครับโอ้โหซึ่งคู่นี้ครับถือว่ามันพอสมควรที่มาเจอครับเป็นศึกแย่งกันเข้ารอบนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับทีมท่าเรือกับคิดฉีที่ต้องมาเจอครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มของบ้านเราในวันนี้ครับที่สนามช้างอารีนาครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะถ่ายทอดสดโดยช่อง True Sport เอช ดี สอง นะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ท่าเรือต้องชนะอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผลงานของทั้งสองทีมนะครับเจอกันครับก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวครับของทีมการท่าเรือนะครับที่แพ้ทีมคิดฉีจากฮ่องกงนะครับศูนย์ประตูต่อสองครับตอนนี้ ตารางคะแนนครับก็ถือว่าคิดฉีนะครับ แข่งไปแล้วสี่นัดนะครับมีเก้าคะแนนครับการเอาชนะกวางโจว เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ไปกลับแล้วก็แพ้โซเลโซโอซาก้า หนึ่งสอง แล้วก็ชนะท่าเรือมีเก้าแต้มนะครับส่วน ทีมการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ ถือว่าตอนนี้การท่าเรือมีอยู่สี่แต้มด้วยการเอาชนะกวางโจว สามศูนย์ เสมอโซเลโซโอซาก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้โซเลโซ ศูนย์สาม นะครับทำให้มีอยู่สี่แต้ม ซึ่งตอนนี้ครับถือว่า ถ้าคิดฉีชนะ ก็จะเข้ารอบทันทีแล้วก็เขี่ยท่าเรือตกรอบไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่าเรือชนะก็ต้องไปวัดแมตช์สุดท้ายกับทีมกวางโจวนะครับโอ้โหก็ถือว่าทีมคิดฉีเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับกับทีมการท่าเรือที่ต้องมาเจอกันในคู่นี้ถือว่าคู่นี้ ถ้าผลลงกันที่เสมอคิดฉีจะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เราเรามาเช็คสภาพความพร้อมของทีมการท่าเรือของโค้ชอุสราวุธตีพันธ์นะครับกุนซือใหญ่ครับถือว่าแมตช์ที่เปิดหัวที่แพ้คิดฉี ศูนย์สอง เนี่ยก็ถือว่าการก็เป็นบทเรียนให้กับการท่าเรือที่ต้องมาเจอกันอีกครั้งครับตอนนี้ครับก็ถือว่า ทีมการท่าเรือนะครับต้องเอาชนะให้ได้นะครับ สภาพความพร้อมของทีมการท่าเรือตอนนี้ต้องรอเช็คสภาพความพร้อมของวรวุฒิศรีสุพรรณครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับส่วนตำแหน่งอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะลงสู่สนามได้นะครับ พวกอาจอร์ดบักโจเอเลียดดอลเลาะฟิลิปโรเลอร์น่าจะลงสู่สนามได้นะครับส่วนทีมเยือนนะครับ คิดฉีนะครับทีมดังจากฮ่องกงถือว่าผลงานไม่ธรรมดาครับเก็บสี่นัดเก็บเก้าแต้มแพ้เพียงแค่โซเลโซโอซาก้าทีมเยือนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถือว่าสภาพทีมของคิดฉีนะ ของกุนซืออเล็กชูนะครับ ได้ นักเตะตัวเก่งคือดานิเอลแคนเซล่าและก็หวงหยางนะครับสองนักเตะแกนหลักที่พ้นโทษแบนกลับมาวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับทีม คิดฉีของกุนซืออเล็กชูนะครับเพราะว่าเป็นกุนซือหนุ่มใหม่ไฟแรงครับวัยเพียงแค่สามสิบปี ส่วนนักเตะส่วนใหญ่ของคิดฉีก็ถือว่า อายุเยอะพอสมควรครับแต่เล่นได้ด้วยระบบความเก่านะครับ เราลองมาดูนะครับรายชื่อที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้งสองทีมครับมาพบกับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับของคุณอุสราวุธไตรพันธ์นะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นครับรัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับ แบ็คขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์นะครับกัปตันทีมดาบิดโลเชล่านะครับเอเลสดอเลาะแล้วก็ทิตาธรอักษรศรีครับคู่กองกลางเป็นโกซุนกิกับศิวกรจักกุประสาทนะครับ และนักเตะฟอร์มดีอีกคนหนึ่งที่ลงสู่สนามคือปกรณ์เปรมพักนะครับ สามประสานในแดนบนคือเซจิโอซัวเรสบอดินผาแล้วก็จอห์นบัตโจที่จะลงสู่สนามของทีมการท่าเรือนะครับ ส่วนทีมคิดฉีนะครับก็ถือว่ามาชุดใหญ่ของทีมกุนซืออเล็กซูนะครับ นำทีมด้วยผู้รักษาประตูครับเปาโลอาโกโลนะครับ กองหลังมีเบโต้นะครับเฮลิโอพักจุงฮุนนะครับดาเนียลคาเซล่านะครับราอูบาเอน่าหวงหยางนะครับลอแต่ซุนครับไคตันแมทชิวออแล้วก็เดยัน ดัมยานโนวิชถือว่าเป็นกองหน้าตัวความหวังของคิดฉีนะครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าตอนนี้นะครับ บทวิเคราะห์ก็ถือว่าท่าเรือครับต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเสมอไม่ได้เลยนะครับ ถึง จะทำให้คิดฉีแล้วก็บี้คิดฉีแล้วก็เอาไปลุ้นเอาชนะกวางโจวแมตช์สุดท้ายแล้วก็ลุ้นให้โซนโซโอซาก้าเอาชนะคิดฉีในแมตช์สุดท้ายแล้วก็ท่าเรือจะเข้ารอบก็ถือว่ามีสองลมหายใจที่ต้องต่อให้กับการท่าเรือนะครับ ซึ่งดูศักยภาพเนี่ยตามที่ผมมาวิเคราะห์นั่นแหละถ้าเหมือนกับทีมท่าเรือนะครับเขาประมาทคิดฉี แล้วรูปเกมท่าเรือก็ดีกว่าในแมตช์แรกแต่ไปพลาดโดนคิดฉียิงสองประตูต่อศูนย์แต่เกมนี้นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงบอกว่า คิดฉี มีอยู่สองทางเลือกก็คือ เล่นยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองแพ้ อันนี้แหละถือว่าเล่นยากท่าเรือหลังพิงฝาทุบหม้อข้าวมาน้ำ ต้องเอาชนะสถานเดียวซึ่งคนนี้ครับโค้ชเตี้ยยังให้ความมั่นใจอยู่ที่ว่าทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ของโค้ชอุสรวุฒิพันธ์ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับ ท่าเรือฟันธงมาแน่นอนครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master Seed เอฟ ซี ครับอย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม